สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
วันนี้จะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กินไดฟูกุกันนะครับ อันนี้เป็นรสนิวเทลล่า ส่วนอันนี้เป็น ไมโล อันนี้ไม่แน่ใจหรือคิดแคทหรือเปล่านะเห็นเขาเขียนว่านูเทลล่าใช่ไหม
นูเทลล่ากับคิทแคท
คิดแคทมันเป็นโลโก้คิดแคทนี่นะ
ไดฟูโกะ
จะเอา
สังกัดคิดแคทเหรอ
โอ้เป็นไดฟูกุ อ่าเป็นคิทแคทไมโลนูเทลล่า
เอ เอส เอ็ม อาร์ เราจะกินไมโลก่อน
ไหนไมโล
พ่อก็ไม่รู้เลยเนี่ยว้าวว้าวเลย
ว้าว
ว้าว สุดยอดเลย โอ้ไหนดูสิ มัน คืออะไรเนี่ยไดฟูกุไมโล
ว้าว
ว้าวเลย
ไหนเคาะส่องกล้องอีกรอบสิ
โอ้โห
นี่ครับ เปิดทั้ง อย่า
แล้วปิ้ว
โอ้ อดกินนะครับ
อุ้ยไดฟูกุ
โอ้ที่นิ่มๆเหมือน
ทำสดๆใหม่ๆเลยลูก
เหมือนอันนั้นหรือเปล่าที่อะไรนะที่ของนครสวรรค์น่ะ
ใช
อันเดียวกันหรือเปล่าครับ
่นั่นแหละไดฟูกุนั่นแหละ
อ๋อเขาเรียกไดฟูกุอันเดียวกันอันนี้แยกอันมา
แต่นี่ของเด็กชอบเป็น
เท่าไหร่นะเนี่ยอันละสามสิบ
ไมโล
สามสิบบาทนะครับ
ไมโลเน้น
เด็กยุคใหม่นี่กินของด
ๆข้าวจานหนึ่ง
ี
ฮ่าฮ่า
อ่าจานหนึ่งเป็นไง
ไม่เหมือนรสไม่เหมือนรสไมโลเลยเหมือนนูเทลล่ามากกว่า
ไหนมาชิมแม่ชิมด้วยแม่ชิม
มันนูเทลล่ามากกว่า
นูเทลล่าคืออะไร
ให้พ่อชิมด้วย
อ๋อนูเทลล่าคือตัวนี้
เหมือน เหมือนนูเทลล่าใช่ไหม
เหรอครับ เหรอครับใช่ไหมครับ อ๋อ งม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 
เหมือนเหมือน
ขนมวัยรุ่นนี่ รสชาติเหนียวนุ่ม เป็นช็อกโกแลต
เป็นไมโลอยู่
อืม
ก็เหมือนนูเทลล่าด้วย
เหนียวหนึบดี
นึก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 อุ้ยเดี๋ยวหล่นแล้ว
โอ้ อร่อยจริงอร่อย เดี๋ยวเราชิมอันนี้ต่อ เรารีวิวโอ้โห หมดเลย ดูดอร่อยตรงดูดนิ้วนี่แหละ
คิดแคท ตัวสีด้าน
หมดพี่ด้านไม่โหมีมุกอีกแต่ เอาเลยอะไรแกะได้ คิดแคท นูเทลล่า
แคทหมูทอด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนนะ
ม่อนนะคะลา
ม่อน หน้าคาราช อำเภอแม่ออนนะครับ
แม่แอน
ใครแวะมาเที่ยวได้ครับมีร้านกาแฟ
จังหวัดเชียงใหม
อาหารเครื่องดื่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
่
แล้วที่เจจะรีวิว นูเทลล่าตัวต่อไป อันแรกหมดไปละ สามสิบบาทเหมือนกันนะครับ
ซื้อได้อร่อยด้วย
ซื้อได้อร่อยโอ้เยี่ยมเลย ต่อไป ก็กดตามแอดจีเจนะครับจะมา รีวิว ให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ ฝากน้องจีเจด้วยนะครับ
นี่ได้แล้ว ไดฟูกุ นี่เดี๋ยวเราจะมา
ตามตามมาดิ ลองดู
ว้าว นูเทลล่าเนี่ยแข็งโป๊กเลย
ฮะ ไหน แข็งหรือว่ามันมันแค่เย็น
อืม
อ๋อมันเป็นช็อกโกแลตแข็งหรือเปล่าเหมือนไมโลอ่ะ
อืม
มันก้อนคิดแคทหรือเปล่าลูก
ก้อนแคท ระวังฟันร่วงนะครับ
อ๋อกล้องเซ็ตแค่
อ๋อ
น่า
คิดแคทยัดเข้าไปข้างในนี่เอง
อืม
อ๋อซื้อมาห้าบาทยัดไปสามสิบเลยโอ้โห
อืม
แต่ก็อร่อยใช่ไหมครับ กดเยี่ยมหน่อย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Tampaidoo ของเราด้วยนะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับอร่อยมาก เพื่อนหากินได้ตามร้านค้านะครับ
บ๊ายบาย
นูเทลล่า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ